พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอ้โห ตุยตุยเลยนะ
อ๋อหิวหิว
หิว
หาของหวานไม่ได้
สี่โมงครึ่ง หิวขนม
หิวขนม
ไม่กินข้าว
ใช่กลับไปกินหมูทะ
กลับไปกินหมูทะ โอเค สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมอ๋อง JAXX AUTO TRADE วันนี้ อยากรีวิวแบบคลิปสั้นๆบ้าง ยาวมาเยอะแล้ว หั่นซอยให้สั้นบ้างเนอะคุณตากล้องเนอะ อร่อยไหมเนี่ยของมึงเนี่ย <laughs> กินจนเคี้ยวเคี้ยวจนพูดไม่ได้ <laughs> วันนี้นะครับก็มากับโปรทางเลือก ปกติวัคซีนต้องมีทางเลือกไหมคุณคุณตากล้อง
มีมีครับ
เออมีเสียตังค์กับไม่เสียตังค์ใช่ไหมอันนี้เราก็มีทางเลือกให้เว้ย โปรทางเลือกระหว่าง ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้า ต่อปีนะ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตลอดอายุสัญญา แต่ต้องบอกก่อนว่าเงื่อนไขเป็นเป็นไปตามที่บริษัทผู้กำหนด หรือ จะเลือกส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อ ต่อคันนะ ไม่ใช่ แต่จริงๆมันก็ซื้อทีละคันมากกว่าคุณตากล้อง
ใช่
เออ กูว่ากูเมาๆไม่ได้รีวิว สามสี่ วันนี้เบอร์เบอร์ละจริงป่ะน้องโนโน่
เออซื้อ ซื้อทีละสองคันก็ได้มัดใส่ถุงกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงซื้อรถหรือมะม่วงเนี่ย <laughs> โอเค อี พี นี้นะครับก็จะเป็นในการเปรียบเทียบระหว่าง D-Max หน้าเก่า เครื่อง สองพันห้าร้อย กับ D-Max หน้าใหม่พลานุภาพพลิกโลก เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ คันแรกเลยดีกว่ากับ D-Max Cab สองจุดห้า Hilender Z นะครับ เกียร์ธรรมดาปี หนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งสอง ไมล์แสนสองหมื่นกว่าโล ป้ายแดงอยู่ หกเจ็ดเจ็ด ขายอยู่ สามเก้าเก้า จัดไฟแนนซ์ได้ ห้าแสนหกหมื่นสามพัน บอกก่อนนะครับว่าดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือ จะรับส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ คุณผู้ชมไม่ใช่ จะเอาอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ไม่ได้ ไม่ไหว เจ๊ง อันนี้คือช่วย เพราะเรามีทางเลือกให้ ระหว่างจะเอาส่วนลด หรือจะเอาดอกเบี้ยพิเศษ อ่ะ มาเลยคุณตากล้อง สวย คันนี้จะเสียงท่อดังนิดๆ แต่เขาตีแค่ท่อเนอะ ตีปลายเฉยๆนะคุณตากล้องเนอะ
ใช่ดังดังแต่ท่อครับ
ดังแต่ท่อ รอวิ่งด้วย
นะเอออืมใช่เปล่า
อืม ใช่ใช่ใช่ <laughs> กูกูกูเห็นแล้วเมื่อเช้าก็ยังวิ่งวิ่งแวนแวนกันนิดๆ เสียงสนุก อันนี้เสียงสนุก อันนี้แจ้งก่อนเลยนะครับว่า ใส่แม็กมา พร้อม มานี่เลย ที่หน่อง ยางใหม่ ยางใหม่เลยของ อะไรไม่รู้ ปีสองหนึ่ง ปีนี้เลย แล้วก็ สัปดาห์ที่สิบสี่ บอกก่อนเลยนะครับ ยางใหม่ๆ วิ่งยังไม่ถึงห้าสิบโลเลยอะแค่ขับไป test เนาะ น้องโนโน่เนาะ ตอนนี้เราจะมีน้องอยู่สองคนนะครับ มีน้องตากล้องพิเศษมือใหม่หนึ่งคน แล้วก็น้องกองเชียร์น้องโนโน่นะครับ โอเคเขายังไม่ว่างเล่นได้ตาเข้าดูในห้องโดยสารกันดีกว่าปะ ตัว D-Max เนี่ยเครื่อง สองพันห้าร้อย ตัวนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับว่า สองพันห้าร้อย เนี่ยกุญแจก็ยังเป็นธรรมดาอยู่ ตัว Z คือตัวแรกของเขานะครับ ก็จะมี Z ธรรมดา Z Prestige นะครับ เกียร์เครื่อง สองพันห้าร้อย จะเป็น ห้า เกียร์ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า R ไม่ใช่ หก speed หก speed จะเป็นเครื่อง ดี ดี ไอ Blue Power ตัวนี้มีจอของ Pioneer มาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูไมค์กันหน่อยซิแอร์หมุนมือนี่เลย ไมค์ผมกำลังรอแป๊บหนึ่ง เพราะว่า D-Max จะเป็นแบบนี้เลย ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่สิบแปดโล ตัวนี้ผมขอเช็คก่อนซิไม่ได้สตาร์ท ไม่มีกล้องนะ ตัวนี้ไม่มีกล้องมาให้ แอร์แบ็ก ตัวเป็นพวงมาลัยธรรมดายังไม่มีแอร์แบ็กแต่ว่าดิ้นด้วยด้ายแดง เบาะหนังหุ้มด้ายแดงมาด้วย ดูสปอร์ตดี <coughs> ภาพรวมบอกก่อนคันนี้รถสวยราคา สามเก้าเก้า จัดไฟแนนซ์ได้ ห้าแสนหกหมื่นสามพัน ฉะนั้นสบายใจได้ครับว่า จัดท่วมท้นมาก ดอกเบี้ยเลือกเอาระหว่าง หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ จะเลือกส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อันนี้แจ้งก่อน เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทเป็นผู้กำหนดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู พลานุภาพพลิกโลกกันบ้างไปคุณตากล้อง ต่อมาเป็น D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัว Hilender L หรือ Cab Hilender L พลานุภาพพลิกโลก ชอบมากเลยคำนี้พลานุภาพพลิกโลก แต่ถ้าพูดเร็วๆก็อาจจะ ไปเลย <laughs> ทำไมวันนี้กองเชียร์กูเยอะวะ <laughs> เฮ้ยชอบวันเนี้ย ชอบวันเนี้ย ไม่แพง แต่เก็บรายละเอียดดี ชอบตรงที่ว่าไม่ต้องไปนั่งเท้าฮะ เนอะเอออันนี้ชอบชอบชอบ ตัวนี้ปี ยี่สิบจุดยี่สิบ ไมล์ แปดพัน กว่าโล ป้ายแดงอยู่ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน ขายอยู่ หกหนึ่งเก้า จัดไฟแนนซ์บอกคำเดียวเลย เต็มเต็มออกรถศูนย์บาท เครดิตไม่มีก็ออกรถศูนย์บาท อันนี้เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ทุกอย่างยัง firm หมดเลยคือเม็ดอาร์ค marking สียังอยู่ครบนะครับ หัวน็อตแจ้งก่อนเลย มีแกะใต้ล่าง เพราะว่ามาใส่โช้คค้ำโช้คสองอัน นะครับค้ำฝากระโปรงไว้ เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันเนอะคุณตากล้องเนาะไม่มันเงียบแล้ว โดนตบทีเดียวช็อตเลยเหรอ
เสลดเต็มคอเลย
ไม่ใช่กูตบนะ ใครตบวะ อ๋อโนโน่ โนโน่ไปหวดทีเดียว เงียบกิ๊บเลย ไป <laughs> ข้างใน ตัวนี้ ผมบอกก่อนเลย มีอะไรมาให้อีกอะ เขามีล็อก ล็อกตรงไอ้ตีตัวเบรกด้วยนะเอออันนี้ดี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  เขาว่าเจ้าของรักมาก เดี๋ยวปิดแอร์ก่อน โอเค ตัว Hilender L มันก็จะมีจอมาให้ แต่เป็นจอประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ นี่เขากำลังเตรียมการ ก็จะอธิบายด้านล่างต่อก็เป็นแอร์หมุนมือให้นะครับ ตัวนี้มีแจ้งในเรื่องของเบาะ passenger airbag นะครับ ก็จะมีแจ้งมาให้ว่าถ้าเกิดคุณไม่คาด belt เนี่ยเขาก็จะไม่ทำงานนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด เกียร์ถอยหลังจะอยู่บ้างนี้ นี่ มีกล้องถอยหลังให้ด้วย เป็นไง มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ หก สปีดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็มันก็จะมันๆหน่อยใช่ไหมคุณตากล้อง
ใช่
คุณตากล้องลองยัง
ลองแล้ว
เป็นไงหนุกปะ
โอ้โห
ถี่ยิบเลย
ตัดทุกรอบ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคือตัดทุกรอบ
รถมันแรงพี่รถมันแรงรถใช้ดีรถรถใช้ดีรถใช้ดี
อ๋อ อ๋อรถใช้ดีแอบแบนที่ไหนมาวะเนี่ย <laughs> แจ้งก่อนนะครับ ไมล์อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า โล อ่าตัวนี้วิทยุไอตัวจอตัวเนี้ยมันจะมีในเรื่องของ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วย Power อยู่ Power Outlet อยู่ตรงนี้ อืม เฮ้ยผมว่าใช้ได้ ผมชอบอันเนี้ย เพียงเพียงแต่ว่าเป็นคนที่ขับเกียร์ธรรมดาไม่ค่อยได้ รู้ไหมคุณตาต้องทำไม
ทำไมครับพี่
อมคลัตช์
เขาเรียกเลีย
ไม่เลียเลยอมเลยแหละ พอปล่อยมาปึ้ง อย่างนี้ต่อเลยนะ คือมันจะกระโดดเป็นม้ากระโดดอ่ะ เออ มีคนเคยด่าไว้แล้วสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ไปขับรถแข่งเฮ้อ เล่นกาไม่ให้รอบตกเลยเหรอ ก็เลยยอมบอกเออไม่ขับเกียร์ธรรมดาไม่ชอบนะครับเลยอย่างผมชอบผมชอบความสบายก็เลยขับเกียร์ออโต้แต่ว่าบอกก่อน ราคา หกหนึ่งเก้า ถูกมาก เพราะว่าป้ายแดงอยู่ เจ็ดสองสาม ตัวนี้ยังมี warranty ศูนย์อีกนะ ผมบอกก่อนเลย เออ กูเริ่มร้อนแล้วบอกคุณตากล้อง มีแอร์แบ็กให้ สอง ลูก หนึ่ง และ สอง ตัว L เครื่องพันเก้ามีจอให้ นี่ เออ นี่มีแอร์แบ็กสองใบ เดี๋ยวนะ ให้คุณตากล้องเขามีอะไรให้เล่นวะ เออ มีบลูทูธด้วย Android Auto นี่ iPod Apple CarPlay ยู เอส บี วิทยุ นี่เห็นไหมเฮ้ย ก็แค่นี้ก็ครบแล้วนะ แต่ถ้าเบื่อก็ไปใส่จอ Android เลยกันเนาะ
ผมว่าแค่นี้ก็
แล้วนี่ ก็หรูแล้วใช่ป่ะ
ใช้ได้แล้วนะ
เออ อันนี้ยังไม่ได้ sync ถ้า sync มันคงจะใช้ได้ เออ โอ้ยมี อยู่ควอไลเซอร์ด้วย โอเคนะครับ ตามนี้ราคาป้ายแดงอยู่ เจ็ดสองสาม เราขายอยู่ หกหนึ่งเก้า ก็อย่าลืมนะครับ โปรระหว่างทางเลือก ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือจะเอาส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เลือกเอาทางเลือกเลือกไหนจะเลือกเอาส่วนลดเลย หรือจะเอาดอกเบี้ยพิเศษผ่อนตลอดอายุสัญญานะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นคลิปของ Dmax Cab นะครับ รีวิวเปรียบเทียบระหว่าง Hilender หน้าเก่ากับ Hilender พลานุภาพพลิกโลกต่างกันตรงไหน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง JAXX Auto ด้วยครับ ช่องทางการติดต่อ ไลน์ at JAXX Auto เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ส สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ไม่ต้องห่วงครับสนสงสัยสนใจหรืออะไรคอมเมนต์ใต้ คลิปไว้ ผม จะเข้าไปตอบคุณผู้ชมเองอันนี้ผมการันตีผมตอบเองหมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวจะ ติดต่อไป ทุกคนเลยนะครับยังไงวันนี้ผมต้องขอบคุณ วันนี้เรามีน้องใหม่เพิ่มเยอะเลยว่ะคุณตากล้อง
นั่งเมาส์กันอยู่
ออกนั่งนั่งมึงก็เล่นออกกล้องเดี๋ยวสบาย <laughs> เดี๋ยวกูบอก <laughs> ไม่ต้องบอกมึงก็เล่นแล้ว ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อดต่อที่ช่วยจัดรถนะครับขอบคุณน้องเบียร์ที่ช่วยมาดูแลเรื่องรถขอบคุณน้องน็อตตี้ขอบคุณน้องตื้นอันนี้น้องตื้นน้องใหม่เรานะครับขอบคุณกองเชียร์น้องโนโน่เราและคลิปนี้ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณตะก้องพิเศษ น้องใหม่น้อง
สุดหล่อ ขอบสนาม
ขอบสนามเดี๋ยวเตะเดี๋ยวผู้เตะตกขอบน้องโอโอเรานะครับผมวันนี้ผมอ๋อง JAXX AUTO TRADE ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เยี่ยว